สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างที่ได้ตัวเดียวเน้นๆนะครับก็เป็นสูตรใหม่ทั้ง3สูตรนะครับเอามาลงไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับผม ก่อนจะไปดูแนวทางทั้ง3สูตรนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอานะครับแนวทางก็อาจจะมีหลายสูตรนิดนึงนะครับ มาดูวิธีการคำนวณในสูตรที่1นะครับ จะใช้หลักร้อยบนนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับบวกนะครับบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1 3ครั้งบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่1 3ครั้งนะครับบวก6คงที่ ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ สูตรที่2ใช้หลักหมื่นนะครับบวกกัน4ครั้งบวกหลักหน่วยล่างบวกหลัก10หน้าครั้งที่2บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่1บวกหลัก10ท้ายครั้งที่2บวก7คงที่ ได้ตัวเด่นตัวเดียวเช่นกันนะครับ สูตรที่3ใช้หลักร้อยบนบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2บวกหลัก10หน้าครั้งที่2บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้งนะครับ บวกหลัก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งแล้วก็บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2บวก9คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับตัวเดียวที่คำนวณได้นะครับ จะมาแค่2หลักเท่านั้นนะครับมาหลักร้อยมาหลักหน่วยบน กับหลักหน่วยล่างนะครับมาได้ทั้ง2หลักนะ มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ งวดแรกนะครับ สูตรที่1ได้เลข9สูตรที่2ได้เลข9สูตรที่3ได้เลข7ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่ามีตัวเลขเพียงแค่2ตัวเท่านั้นนะครับ ไม่9ก็7 2ตัวนี้นะครับจะมา หลักหน่วยบนกับหลักหน่วยล่างนะครับเอามาดูว่าเข้าทางไหนนะครับงวดแรกออก5 1 9 4 7นะครับ เลข9สูตรที่1นะครับสูตรที่2แล้วก็สูตรที่3สูตรที่1นะครับเลข9นะครับมันเข้าที่หน่วยบนนะครับนี่นะครับ เข้าที่หน่วยบนนะครับ เลข9ใช่ไหมครับ ทั้ง2สูตรเลยนะสูตรที่1กับสูตรที่2ได้เลข9เหมือนกันนะครับได้เลข9เหมือนกันอยู่ที่หน่วยบนนะครับดังนั้นตัวสุดท้ายที่เป็นเลข7มันจะต้องไปอยู่ที่หน่วยล่างใช่ไหมครับนี่ เลข7มาเข้าที่หน่วยล่างนะครับ เลข7มาหน่วยล่าง ถ้าตัวหนึ่งขึ้นบนแล้วตัวหนึ่งก็จะลงล่างนะครับ เลข7เข้าที่หน่วยล่าง งวดถัดมานะครับ งวดถัดมา สูตรที่1ได้เลข2สูตรที่2ได้เลข1สูตรที่3ได้เลข2ก็จะมีตัวเลขเพียงแค่2ตัวนะครับคือ1กับ2มาดูว่าเข้าทางไหนนะครับ เลข2นะครับสูตรที่1นะครับ มันมาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับเลข2นี่นะครับตัวนี้กับสูตรที่3เนี่ยตัวเดียวกันนะครับเลข2เหมือนกัน เข้าที่หน่วยล่างนะครับส่วนเลข1ที่เหลืออยู่ตัวเดียวมันก็คงไปทางอื่นไม่ได้นะมันก็คงเข้าที่หน่วยบนนะครับเห็นไหมครับออกหน่วยบนคือ411เลข1เข้าที่หน่วยบนนะครับก็ ถูกทั้ง3สูตรนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่1เลข0สูตรที่2เลข0สูตรที่3เลข7ก็มีตัวเลข2ตัวนะครับคือ0กับ7มาดูว่าจะเข้าทางไหนนะครับเลข0ในสูตรที่1กับสูตรที่2นะครับ เข้าที่หน่วยล่างใช่ไหมครับเลข0เข้าที่หน่วยล่างนะครับ ดังนั้นตัวที่เหลือเลข7มันก็คงจะขึ้นหน่วยบนนะครับเห็นนะครับ417อยู่ที่หน่วยบน7เข้าหน่วยบนตามคาดนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่1ได้เลข5สูตรที่2ได้เลข2สูตรที่3ได้เลข5ดังนั้นก็จะมีตัวเลข2ตัวเหมือนเดิมนะครับคือเลข5กับเลข2มาดูว่าเข้าทางไหนนะครับเลข5นะครับสูตรที่1กับสูตรที่3เลข5นะครับ มาเข้าที่หน่วยล่างนะครับ นี่เลข5อยู่ที่หน่วยล่างนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับหลัก10นะครับเป็นหลักหน่วยนะครับหน่วยบน กับหน่วยล่างเท่านั้นนะครับเลข5มาที่หน่วยล่างนะครับ ตอนนี้เราหาหลักหน่วยนะครับหลัก10เราจบไปแล้วนะครับ ดังนั้นเลข2ตัวที่เหลือนะครับมันก็คงไปทางอื่นไม่ได้ก็ขึ้นหน่วยบนอย่างเดียวนะครับเห็นไหมครับหลักหน่วยบนเป็นเลข2คือ652หน่วยบนเป็นเลข2ก็ตัวที่เหลือนะครับเข้าเป้า ก็ถูกทั้ง3สูตรนะครับมาดูงวดถัดมา ทั้ง3สูตรเลยงวดนี้คำนวณได้เลขเดียว เหมือนกันนะครับ คือเลข3เลข3เลข3นะครับมาดูผลรางวัลที่ออก8 7 3 7 3นะครับ นะครับ3หน่วยบนกับ3หน่วยล่างตัวเดียวกันนะครับดังนั้นมันก็ได้ตัวเดียวนะครับผมมันได้ตัวเดียวเลยมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่1ได้เลข7สูตรที่2ได้เลข7สูตรที่3ได้เลข9มีตัวเลขเพียงแค่2ตัวเท่านั้นนะครับคือเลข7กับเลข9มาดูว่าตัวไหนจะอยู่หน่วยบนตัวไหนจะอยู่หน่วยล่างนะครับผลรางวัลออก907 99นะครับเลข7ในสูตรที่1กับสูตรที่2เข้าที่หน่วยบนเห็นไหมครับเลข7เข้าที่หน่วยบนนะครับ ดังนั้นตัวที่เหลือเลข9ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรให้ยุ่งยากนะครับเข้าหน่วยบนแล้ว7เข้าหน่วยบน9จะต้องลงล่างสถานเดียวนะครับ9มาออกที่หน่วยล่างเห็นไหมครับ9ก็เข้าที่หน่วยล่างถึงแม้มันจะมี10ล่างที่เป็นเลข9ก็ไม่นับนะครับ เพราะเราต้องการหาหลักหน่วยอย่างเดียวนะครับ9ก็มาหน่วยล่างตามที่คาดไว้นะมาดูงวดถัดมานะครับสูตรที่1ได้เลข1สูตรที่2ได้เลข6สูตรที่3ได้เลข6ก็มีตัวเลข2ตัวคือ1กับ6มาดูว่ามันจะมาทางไหนนะครับ เลข1ในสูตรที่1นะครับเลข1สูตรที่1มาเข้าที่หน่วยล่างนะครับเลข1เข้าหน่วยล่างนะครับถูกนะครับ ดังนั้น เลข6ที่เหลือ มันจะต้องขึ้นหน่วยบนสถานเดียวนะครับผลรางวัลออก906เห็นไหมครับ เลข6อยู่ที่หน่วยบนนะครับก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรที่1ได้เลข5สูตรที่2ได้เลข9สูตรที่3ได้เลข5ก็มีตัวเลข2ตัวนะครับคือ5กับ9มาดูว่าตัวไหนจะเข้าบนตัวไหนจะเข้าล่างนะครับ สูตรที่1เนี่ยก็คือ เลข5นะครับเลข5เข้าที่หน่วยล่างเห็นไหมครับ65นะครับคือเลขที่ออก0 1 9 6 5เลข5เลข5นี่มีอยู่2สูตรนะครับมันเข้าหลักหน่วยล่างทั้ง2สูตรเลยนะครับ เลข5เข้าหน่วยล่างส่วนตัวที่เหลือเลข9ก็คงจะขึ้นบนนะครับ0 1 9เห็นไหมครับเลข9ตัวที่เหลือ เข้าหน่วยบนนะครับเข้าหน่วยบนก็ถูกต้องนะครับนี่ งวดถัดมานะครับคืองวดล่าสุดนะครับ ทั้ง3สูตรเลยนะครับ ได้เลข3ได้เลข3ได้เลข3ได้เลขตัวเดียวนะครับต้องมาลุ้นกันว่า3มันจะขึ้นหน่วยบนหรือลงหน่วยล่างนะครับ ผลรางวัลออก903 99นะครับ เลข3มาอยู่ที่หน่วยบนนะครับงวดนี้เข้าหน่วยบนหมดเลยนะครับ ก็ถูกต้องนะครับ หลักหน่วยล่างนี้ผมเลือกมา3สูตรนะครับ เพราะว่ามันเด่นอยู่3สูตรนะครับผมบอกเลยว่าเด่นอยู่3สูตร เลือกไม่ถูกนะครับจะเลือกมา2สูตรก็กลัวเลือกผิดก็เลยยกมาทั้งหมดเลย3สูตรนะครับ เอามาดูแนวทางงวดใหม่ในงวดวันที่1มิถุนายนนะครับว่าทั้ง3สูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับมาดูสูตรที่1นะครับ สูตรที่1ใช้หลัก10บนหลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนบวกกัน2ครั้ง9 9 18บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง3 9 27บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง3บวกกัน3ครั้งได้9ตัวสุดท้ายบวกเลข6บวกเลข6คงที่18นะครับบวก7ก็25 25ก็เป็น45นะครับ เอา25 18 18บวก7จะ25 25 45นะครับ45ก็เป็น54นะครับ54 54บวกอีก6 60ได้เลข0นะครับได้เลข0สูตรที่1 ได้เลข0ท่านผู้ชมคิดว่า0มันจะเข้าหน่วยบน หรือมันจะไปลงหน่วยล่างตอนนี้ก็ ต้องไปเทียบเอานะครับมาดูสูตรที่2นะครับมาดูสูตรที่2สูตรที่2ใช้หลักหมื่นนะครับบวกกัน3ครั้ง4ครั้งนะครับ3 4 12นะครับได้12บวกหน่วยล่างเลข9บวกหน่วยหน้าบวก10หน้าครั้งที่2เลข7บวกหน่วยท้ายครั้งที่1เลข3บวกหลัก10ท้ายครั้งที่2เลข3นะครับ ตัวสุดท้ายบวกเลข7บวกเลข7คงที่นะครับ12บวก9ได้21นะครับ21 21บวก7 28 28บวก3 31 31บวก3 34 34บวกอีก7 41ได้เลข1สูตรที่2ได้เลข1นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่า1มันจะอยู่หน่วยบนหรือมันจะอยู่หน่วยล่างนะครับอันนี้ก็ตอบได้ยากนะมาดูสูตรสุดท้ายนะในสูตรที่3สูตรที่3นะครับใช้หลักร้อยบนเลข9มาบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2เลข6บวกหน่วยหน้าครั้งบวกหลัก10หน้าครั้งที่2เลข7บวกร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง3 6 18บวกหลัก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง9 9 18บวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข7ตัวสุดท้ายบวกเลข9บวกเลข9คงที่9บวก6ได้15นะครับ15บวก7 22 22บวก8 30 30ก็เป็น40 40 40ก็เป็น58นะบวก18เป็น58 58บวก7นะครับ65 65บวกอีก9 74ได้เลข4นะครับได้เลข4ในสูตรที่3นี่คือตัวเด่น สูตรหน่วยบนหน่วยล่าง ตัวเดียวนะครับคำนวณได้ทั้ง3สูตรตัวเลขไม่เหมือนกันดังนั้นเลข0เลข1เลข4มันจะมาหน่วยบน กับหน่วยล่างเท่านั้นนะครับ หลักหน่วยต้องเอา3ตัวนี้วางนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะชอบตัวไหนนะครับจะเอา0ไว้หน่วยบน1ไว้หน่วยบน4ไว้หน่วยบนแล้วก็0หน่วยล่าง1หน่วยล่าง4หน่วยล่างนะครับ จะเข้าหรือไม่ต้องไปรอดูในวันที่1มิถุนายนนะครับเราถึงจะรู้คำตอบตรงนี้ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับอาจจะถูกใจนะบางท่านก็อาจจะไม่ชอบ3ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า แนวทางไม่มีใครรู้ตัวไหนจะออกเลขอะไรนะไม่มีใครรู้นะครับสูตรไหนจะเข้าก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน แล้วแต่ใครชอบก็เลือกนำไปเป็นแนวทางเอานะครับแต่ผมเห็นว่า3สูตรนี้ เป็นตัวเด่นในหลักหน่วยนะครับเป็นตัวเด่นในหลักหน่วยที่จะมาหน่วยบน แล้วก็หน่วยล่าง ก็เลยเลือกมาให้ดูนะครับ สุดท้ายก็ต้องไปรอดูในวันที่1นะครับถึงจะรู้ว่าสูตรไหนจะเข้านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสูตร10บนหน่วยบน10ล่างหน่วยล่างก็จบเพียงแค่นี้นะครับส่วนสูตรอื่นนะครับ ก็รอติดตามรับชมในช่วงหน้าก็อย่างที่บอกนะครับสูตรใหม่ๆลงให้ทุกวันนะครับชอบแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผม คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวอาจจะไปไม่แต้มรวม2ตัวบนที่เป็น2ตัวหรือไม่ก็อาจจะ เป็น3ตัวบนชุดเดียวนะครับ สูตรก็ เตรียมไว้ครบหมดแล้วนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ